ตามนี้เลยพี่น้อง บ่าวโก้ได้บักกี้เรียบร้อยแล้ว กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะ บ่าวโก้ว่าจะมา DIY นี่พี่น้อง หลอดไฟ LED เนาะ ที่ชาร์จกับ USB เนี่ย บ่าวโก้จะมาเปลี่ยนแบตมันพี่น้อง เพราะว่าแบตมัน บ่าวโก้ลองไปใช้แล้วเนาะ ชาร์จเต็ม ใช้บ่ถึงชั่วโมงแหม ได้บ่พอประมาณ 20 นาที หมดแล้ว บ่าวโก้ก็ได้ตัดออกเรียบร้อยแล้ว สายแดงเป็นบวก สายน้ำเงินเป็นลบ ในตัวแบตเนาะ ก็จะเขียนไว้อยู่ มันจะทำเครื่องหมายไว้อยู่ บวกลบ ปอกถิ่มแบบนี้เลย เพื่อจะบักกี้ง่ายเนาะ เป็นการเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ในการต่อ บวกก็ใส่บวก ลบก็ใส่ลบเนาะ ตามนี้เลยพี่น้อง บ่าวโก้ได้บักกี้เรียบร้อยแล้ว ตอนต่อไปก็คือ ติดใส่เนาะ บัดตอนนี้ ติดใส่นี่เลยเนาะ ใส่หม่องเก่ามันน่ะ แทนแบตเก่ามันเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปลองเทสเบิ่งเนาะ ก่อนประกอบว่ามันจะสามารถใช้ได้บ่ เปลี่ยนใส่แบตโทรศัพท์ อ๋อ เดี๋ยวลุ้นนำกันพี่น้อง เปิดติดบ่ หนึ่ง สอง สาม ว้าว แจ่มเลย สว่างคักเนาะ ก็เป็นการเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ในการ DIY หลอดโคมไฟ LED เนาะ เปลี่ยนแบตจากแบตเดิมของมัน เปลี่ยนไปใส่เป็นแบตโทรศัพท์รุ่นเก่า สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ สิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตามบ่าวโก้ DIY แหน่เด้อ เพราะเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่ง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและก็สวัสดีพี่น้อง ไปแล้ว